或者。
ไม่เป็นไรนะมาต่อ สวัสดีค่ะทุกคนอมชเปอร์กอดิโกกาวันนี้นะคะ Memo จะมาปลูกต้นไม้ที่ไปซื้อมาจากเชียงใหม่ค่ะทุกคนก็มีหลายอย่างมากนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดค่ะทุกคนแล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างค่ะ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน Memo ก็จะปลูกบริเวณนี้ค่ะ เพราะบริเวณนี้นะคะ มันร่มค่ะ ทุกคนแล้วก็มีต้นไม้ด้วยนะคะ ก็เลยปลูกแถวๆนี้ ก็คือ ต้องขุดหลุมให้มันกว้างๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็ จะใส่ขี้วัวค่ะ ขี้วัวขี้วัว อันนี้เป็นต้น อะโวคาโดพันธุ์อะไรอะ ไม่มี นี่นะคะทุกคนต้นอะโวคาโดพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์แฮสนะซื้อมาแพงมากค่ะ <laughs> อะโวคาโด3ต้นนี่ซื้อมาแพงทุกต้นเลย เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่อร่อยอะค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าปลูกแล้วมันจะ เป็นยังไงนะคะเดี๋ยว ก็จะมาปลูกที่บ้านนะคะ แล้วก็จะใช้ปุ๋ยใช้ขี้วัวขี้ควายนี่แหละค่ะทุกคน ใช้ปุ๋ย2ครั้งค่ะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จไปแล้ว2ต้น แล้วก็มาฝั่งนี้ต่อ ต้นนี้ปลูกต้นนี้ดีกว่า อันนี้คือขุดหลุมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ มาขุดต่อ ก็ขุดหลุมให้กว้างๆนะคะ รากมันจะได้แบบขยายออกได้ มาสู้งอแล้วเลย
โดโชมาลาโจนะ แม่แกตาเดีย
นี่วะ เกลือไปแล้วก็ชดอะ ดูเราไม่กินนี่ ตัวขาดพลากีเดี๋ยวจะได้เนี่ยบ้านเราก็ขอพลากีนะจ๊ะ ตอนที่เราเอากลับมานะทุกคนมันโดนแดดอะ มันก็เลยแบบเหี่ยวเลย
งอนน่ะมุทุผาทอเจ้าพุทธ
หาโดหาทอ เดี๋ยวที่ตอนละลิจินดา ปะ ขี้วัวกระสอบที่สอง เราไปให้เอาปูไม่อ่ะเขาคนเห็นนอกจะสวยแล้วนะ กว้าง ทำไมนะ ไม่ได้เลยพอโคเขียนจ้ะ
或者
ไม่เป็นไรนะอ่ะทุบบ้านชาตัวที่ว่าดอกมาตอนนี้แกทุลังต่อ ดีตรงนี้ดีมากเลยค่ะทุกคน นี่ เขาพี่เขา เพราะว่านี่ตรงไหนพูดถึงว่า ไม่ลิ้นจี่ได้ทุกคนอะไร ลิ้นจี่ ทุกคน น้องอ่านปะ ลิ้นจี่ในตู้พีเซฟเลยนะก็ มาเทเสียด้วย บ้านเนาะ
อืม
โอ้ยเสียกันนะ ไอ้ยอดแล้วเสียบ่ยะ
对，结果。
มาตัวบัวไปตัวเด้อ ทุกคนคะอันนี้อะ Memo จำไม่ได้นะคะ ว่ามันชื่ออะไร จำไม่ได้ว่ามันคือต้นอะไรค่ะ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ อันนี้คือแบบว่า ต้นสุดท้ายแล้วนะคะจำชื่อไม่ได้ นี่นะคะทุกคนสำหรับการปลูกต้นไม้วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะดูเปื้อนๆหน่อยนะคะ ก็ นี่นะคะแล้วก็ปลูกประมาณทั้งหมดนะคะ12ต้นนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างมากนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีไหมนะคะ ต้องรอติดตามกันค่ะทุกคน ก็วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย